มาแทกนาจ้าพี่น้องจ้า นี่ นาหนองพะสิคะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ติดแดนแก้วตานะนี่เนี่ย บ่น่าเชื่อเป็นเพื่อนรักกันแล้วยังมานาใกล้กันอีก ข่อยก็เบื่อขี้หน้าเนี่ยได้ก็ต้องจำเป็นจำใจพี่น้องเอ้ย แก้วตาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ ขอ ข่อยก็เลยบอกว่า เออ เสียสละให้แก้วตาไปครึ่งนึง ป้าจ่อยคือบ่มา เจ้าคือมาเอง เขาไปสวนยางต้องลำบากพ่ออุ้ยข่อยพี่น้องเอ้ย มาแทกดิน ดินลาวอยู่ฝั่งทางพุ้นพี่น้อง บ่มีหยังยากพี่น้องเอ้ย นาข่อย ฝังโคนไว้เรียบร้อย เป็นจุดเป็นจุดเลย อันนี้แดนต่อประกันเนาะ นี่แดนต่อประกัน ลงไปนี่ก็สายห้องหนองพะสิคะ ของไอ้เสี่ยง ฝั่งทางนี้ไอ้เสี่ยงที่พ่อเฒ่าเพิ่นมาเมื่อกี้นี่เด้ แดนป้าวี ลุงเสี่ยง โอเค แล้วฝั่งทางนั้นก็ตามฮั้วเลย ไอ้ฝั่งไอ้อันแก้วตา อ๋อ มันเป็นแบบนี้ ไอ้เสี่ยงลาวเฮ็ดไอ้ฮั้วลงคันคูไป บ่เป็นหยัง อันนี้แดนลุงเสี่ยง ที่เราบอกว่าเฮ็ดฮั้วเลยลงมา มันก็บ่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นเลยฟากคันนามา บ่เป็นหยัง คุยกันได้ อ้ายเอ้ยน้องกัน บ่เป็นหยัง บ่ อันนี้นาพ่อเฒ่าแสงที่เราคนต่ำๆ อะนะ คน นาเราอยู่ฝั่งทางพุ้น พ่อเฒ่าแก้ว เราอยู่ฝั่งพุ้น อันนี้แดนไอ้ยาไอ้เสี่ยงกับแดนแก้วตา เออ ของข่อยอยู่ฝั่งนี้ นาแก้วตา ฝั่งทางนี้นาลุงเสี่ยง อันนี้แดนกลางลุงหวัน ทางเทิงนี่แหละประกัน อันนี้คือแดนกลาง ลงไปนั่นแม่นสายห้องหนองพะสิคะ ก็ลงไปเลย ฝั่งทางนี้ลุงหวัน ลงไปหน่อยหนึ่งนะแม่นแดนกับแก้วตา เฮาก็สิฝังหลักไปหลักหนึ่งเนาะ อยู่หม่องนี้ มันมีแดนไม้หล่อนอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ต้องให้เอาไอ้หลักเขตแดนลงไปเพื่อมาตรฐาน ตอนนี้เฮาก็ฝังหลักแดนลุงหวัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แดนลุงหวัน แดนป้ากัน ฝั่งทางนี้ป้ากัน ฝั่งทางนี้ลุงหวัน ฝั่งทางนี้ของเฮาเนาะ ทางลงไปนี่แม่นแคมหนอง แคมสายห้องหนองพะสิคะ ลงไปทางพุ้นแม่นหนองเบน